สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนห้องม หนึ่งทับสิบเอ็ด และม หนึ่งทับสิบสอง ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาอุตรดิตถ์บ้านเราค่ะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องที่สองนะคะ คือ สภาพภูมิศาสตร์จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ นักเรียนจำเรื่องแรกที่เราเรียนได้ไหมเอ่ยนะคะ เรื่องแรกที่เราเรียนก็คือเอกลักษณ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็มีที่เราเรียนไปมีดอกไม้ประจำจังหวัด ต้นไม้ประจำจังหวัด มีธง มีตราสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็เพลงประจำจังหวัดหวังว่านักเรียนจะพอจำได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับสภาพภูมิศาสตร์นะคะ คำว่าสภาพภูมิศาสตร์นะคะ ก็คือเอ่อลักษณะของพื้นผิวโลกเลย อันนี้คือความหมายตามภูมิศาสตร์เนาะ สิ่งต่างๆที่ปรากฏขึ้นบนผิวโลกนะคะ แต่อันนี้เป็นภูมิศาสตร์จังหวัดอุตรดิตถ์ก็แสดงว่าก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับลักษณะพื้นผิวนะคะ ของอุตรดิตถ์อาจจะเป็นพวกที่สูงภูเขาแม่น้ำอากาศต่างๆนะคะในบ้านเรา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง สิ่งแรกที่นักเรียนต้องรู้นะคะก็คืออาณาเขตติดต่อค่ะ อาณาเขตติดต่อที่ตั้งของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ อุตรดิตถ์ของเราเนี่ยอยู่ภาคเหนือนะคะ อยู่ภาคเหนือ มีพื้นที่โดยประมาณ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตรเลยนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่อันดับ ยี่สิบห้า ของของประเทศเราเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่านะคะ อุตรดิตถ์เนี่ยประกอบไปด้วยทิศเหนือเนี่ยติดกับอะไรบ้างนะคะ ทิศเหนือนะคะ ในเอกสารเนาะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Classroom ได้เลยนะคะ ทิศเหนือเนี่ยจะติดกับจังหวัดแพร่ จังหวัดน่านนะคะ ทิศตะวันออกจะติดกับประเทศลาวหรือเรามีชื่อเต็มเนาะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ แล้วก็ทิศใต้ติดจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ทิศตะวันตกติดจังหวัดสุโขทัย อ่ะ ลองมาดูซิ อันนี้นะคะ เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้ที่ครูพาวพูดไปคือตรงไหนบ้างนะคะ ตรงนี้ก็คือแพร่ค่ะ นะคะ น่านเนาะ อันนี้คือทิศเหนือ ตะวันออกล่ะ ถ้าตะวันออกนะคะ ก็ติดอะไรนะ ลาวนะคะ ทิศใต้ ใต้ ใต้ติดอะไรนะ พิษณุโลกนะคะ ตะวันตกนะคะ ตะวันตกเนาะ ติดจังหวัดสุโขทัยนะคะ คือตรงนี้เลย นะคะ ตรงนี้ก็พิษณุโลก ตรงนี้ก็ลาว ตรงนี้ก็แพร่ นี่ก็น่านนะคะ นี่เลยนะคะ นี่คือทิศของที่ตั้งที่อุตรดิตถ์นะคะ มีอาณาเขตติดต่อเนาะ ก็เราก็คุ้นชินอยู่แล้วเนาะ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะท่องหรือว่ารู้จักได้ว่า เอ้ย รอบๆอุตรดิตถ์เนี่ยมีจังหวัดอะไรบ้าง บางคนอาจจะเคยไปเที่ยวพิษณุโลก ไปเที่ยวแพร่ ไปเที่ยวน่านนะคะ อ่า โอเค นักเรียนจะเห็นว่า นะคะ เราเนี่ยมีทุกๆรอบด้านของเราเนี่ยจะอยู่โซนทางภาคเหนือนะคะ ทางตอนเหนือเนี่ยจะมีลาวแพร่ แต่ว่าตอนใต้กับตะวันตกเนี่ยจะเป็นโซนภาคกลางนะคะ คือสุโขทัยกับพิษณุโลก เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกอุตรดิตถ์เนาะ เหนือตอนล่างกลางตอนบนนะคะ ตามคำเรียกกล่าวมา แต่ถ้าทางภูมิศาสตร์เนี่ยเราจะถือว่าอุตรดิตถ์นั้นอยู่ภาคเหนือนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาหัวข้อต่อมาก็คือแผนที่แบ่งเขตการปกครองนะคะ ก็อุตรดิตถ์เนี่ยประกอบไปด้วยทั้งหมดนะคะ เก้า อำเภอค่ะ นะคะ ก็จะมีอำเภออะไรบ้างนะคะ มีอำเภอลับแลนะคะ อำเภอตรอน อำเภอพิชัย อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอทอนแสนขัน อำเภอท่าปา อำเภอน้ำปาด อำเภอฟากท่า อำเภอบ้านโคกนะคะ หลายคนก็จะเป็นเด็กนักเรียนที่เติบโตมาในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ มักก็จะคุ้นในชื่ออำเภอหลาย ทั้งเก้านี้แล้วนะคะ แต่บางคนอาจจะมาจากต่างจังหวัดเนาะ ซึ่งก็อาจจะต้องมาทำความเข้าใจกันนิดนึงว่ามันมีอำเภออะไรบ้างนะคะ โดยปกติส่วนใหญ่ก็จะอยู่อำเภอเมือง อำเภอลับแลซะเยอะเนาะ นักเรียนโรงเรียนอนบ้านเรานะคะ มีมาจากตรอนบ้านทองแสนขันนะคะ ก็หลายคนก็มาจากต่างอำเภอเนาะ แต่ละอำเภอเนี่ยก็จะมีภูมิประเทศเนี่ยย่อยๆอีกนะคะ แล้วก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรื่องตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันในหัวข้อต่อไปเนาะ วันนี้ก็จะดูพวกภูมิศาสตร์กันไปก่อนนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูหัวข้อต่อมานะคะ คือสภาพพื้นที่และลักษณะทางภูมิประเทศนะคะ ลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ มีสามลักษณะด้วยกันนะคะ ลักษณะแรกเนี่ยเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำค่ะ บริเวณสองฝั่งของแม่น้ำน่านนะคะ แล้วก็ลำน้ำสาขาที่ไหลมาบรรจบกันกับแม่น้ำน่านเนี่ย โดยมีสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ เป็นที่ราบค่ะ อยู่ในเขตอำเภอเมือง ตรอน พิชัย ลับแล และทอนแสนขันนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ราบนะคะ เดี๋ยวอันนี้รูปภาพนี้นะคะ เป็นรูปสภาพภูมิประเทศและลำน้ำน่านในสาขาลุ่มน้ำน่านนะคะ ครูแคปหน้าจอมาจากงานวิจัยเนาะที่เขาทำในไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ มันเซฟเป็นรูปภาพไม่ได้ เพราะฉะนั้นความชัดเจนก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือลำน้ำน่านสายหลักนะคะ ก็ไหลมาอย่างนี้เนาะ อ่า ไหลมาอย่างนี้นะคะ ไหลมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีแม่น้ำที่สำคัญหนึ่งของอุตรดิตถ์นะคะ ก็คือแม่น้ำตรอนนะคะ เดี๋ยวมันจะมาตัดกัน เดี๋ยวมีอีกรูปนึงให้ดูได้ชัดเจนกว่านะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าแม่น้ำน่านเนี่ยมันก็จะกระจายไปเห็นไหม นักเรียนเห็นอย่างนี้ไหม ก็คือเป็นแม่น้ำเป็นคลองนะคะ สู่หล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเรานะคะ เขาบอกว่านะคะ แม่น้ำน่านเนี่ยเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่เลยนะคะ ของภาคเหนือ แล้วก็ความโชคดีของเรานะคะ ที่มีแม่น้ำน่านไหลผ่านเนาะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ แม่น้ำน่านเนี่ยเราเคยได้ยินอยู่แล้วเนาะว่าจะเป็นส่วนที่ไหลไปรวมกับอีกสามแม่น้ำแม่น้ำนะคะ ก็คือรวมทั้งหมดเป็นสี่เนาะ มีอะไรบ้างนะ ปิง วัง ยม น่านนะคะ ไหลไปรวม เอ่อ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ตรงนี้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวครูจะนะคะ พาไปดูในส่วนอื่นต่อเลยนะคะ ในลักษณะที่สองนะคะ คือที่ราบระหว่างภูเขาค่ะ และเป็นบริเวณลูกคลื่นลอนลาดนะคะ อ่า ฟังไม่ผิดค่ะ เป็นที่ราบแล้วก็เป็นลูกคลื่น ลักษณะเป็นแบบนี้ลูก ครูจะอธิบายให้ฟัง นักเรียนเคยเห็น เอ่อ ฟิวเจอร์บอร์ด หรือแฟ้มเอกสารนักเรียนไหม นักเรียนเคยมอง เอ่อ บริเวณฟิวเจอร์บอร์ดนักเรียนไหม ด้านข้างฟิวเจอร์บอร์ดเราเป็นแบบเนี้ย เคยเห็นไหม นี่มันคือลักษณะลูกฟูกเนาะ แต่ของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะลอนลาดก็คือเป็นอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆนะคะ ก็ดูจากรูปเนี่ย เราจะพอดูได้เลยว่านะคะ มันเป็นลอนลาดจริงๆ อ่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณ นักเรียนจำได้ไหมที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ มีลับแลเมือง ตอนพิชัยนะคะ เป็นเขตพื้นที่ราบ เห็นไหมนะคะ เป็นที่ราบ ตรงนี้จะเป็นลักษณะลอนลาด คืออันนี้ลาดไป นี่เป็นภูเขา อันนี้ลาด นี่เป็นภูเขานะคะ ลักษณะนี้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ คือความเป็นลอนลาดนะคะ ไม่ได้ฟังผิดแต่อย่างใด ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีบอกระดับความสูงอยู่เนาะ นี่คือคำอธิบายสัญลักษณ์เนาะ ถ้าเราเคยเรียน เอ่อ วิชาภูมิศาสตร์มาแล้วนะคะ วิชาเนี้ยโชคดีนะตรงที่ว่าเราเนี่ยได้เอาวิชาภูมิศาสตร์มาใช้ใน ในเรื่องอุตรดิตถ์บ้านเราด้วยในเรื่องของสภาพภูมิประ เออ ภูมิประสาทบอกว่า <laughs> สภาพภูมิศาสตร์ เออ นะคะ ได้เอามาใช้ด้วย เดี๋ยวประวัติศาสตร์ที่เรียนมาก็จะได้ใช้ในวิชานี้ด้วยนะคะ โอ้โห ถือว่าดีมากๆเลยเนาะ อ่ะ อันนี้สีของมันนะคะ นักเรียนก็สามารถเทียบเฉดสีได้ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้อาจจะสูงประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย นะคะ อ่า ถึงห้าร้อยเนาะ สี่ร้อยถึงห้าร้อยเมตรนะคะ เป็นลักษณะความสูงเนาะ ดูสีนะคะ อันนี้อาจจะเป็น สามร้อยถึงสี่ร้อยเมตร แบบนี้นะคะ อันนี้คือการดู ดูแผนที่เนาะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่านะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นบริเวณภูเขาสูงเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้อาจจะเป็นบริเวณเขาค้อเขาขาด เคยได้ยินไหมนะคะ เวลาที่เราจะเดินทางไปพิษณุโลกอะค่ะลูก ทางภาคเหนือนะคะ เราก็จะไปแพร่ใช่ไหม ตรงนี้เป็นจังหวัดแพร่ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นเขาพึง บริเวณเขาพึงก็ได้นะคะ ที่เราเรียนกันนะคะ สังเกตว่า อุ๊ย ทำไมบ้านโคกมี มีภูเขาเยอะจังนะคะ นี่ติดกับประเทศลาวก็มีภูเขาเยอะ ติดกับน่านก็มีนะคะ ตรงเนี้ยบ้านโคกอ่ะก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ เดี๋ยวครูจะตอนที่เราเรียนเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวครูเอาให้ดูนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของพิษโลก เอ้ย บ้านโคกก็มีภูแลลาว เคยได้ยินไหม ภูสนาวนะคะ มีภูต่างๆมากมายเลยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เนาะ และนอกจากนี้มีภูหนึ่งที่สำคัญมากเลย นั่นก็คือภูสอยดาวนะคะ อ่ะ ของบ้านเราเนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสีที่ให้ดูได้ชัดขึ้นนะคะ ก็คือเป็น เอ่อ ภาพแผนที่ตั้งเขตลุ่มน้ำหลักและลุ่มน้ำย่อยนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าให้เห็นถึงอาณาเขตที่ตั้งของอำเภอต่างๆ และมีแม่น้ำนะคะ อ่ะ ต่อมา ลักษณะที่สามนะคะ คือเขตภูเขาและที่สูงนะคะ อันนี้ภูเขาและที่สูงเนี่ย อุตรดิตถ์นะคะ จะสังเกตได้ว่าเป็นครึ่งหนึ่งของจังหวัดเลยอ่ะ อยู่ทางด้านเหนือและด้านตะวันออกนะคะ เหนือกับออกนะคะ จะเป็นเขตภูเขาสูงและที่สูง โดยเฉพาะเมืองนะคะ บ้านโคก ฟากท่า น้ำปาด ท่าปลา อ่า รูปเมื่อสักครู่เลยนะคะ ครูขอย้อนกลับไปดูที่รูปนี้นะคะ เห็นไหม เขาบอกว่าอะไรนะ บริเวณที่มีภูเขาสูงเนี่ย จะอยู่ทางตะวันออก ฝั่งนี้เป็นตะวันออกนะคะ ฝั่งนี้เป็นตกเนาะ อยู่บริเวณตะวันออกและเหนือ จริงไหมนะคะ โซนนี้เลยนะคะ จะเป็นโซนที่อุตรดิตถ์เนี่ยมีภูเขาสูงนะคะ อือฮึ ต่อมา สรุปได้ว่า สาม หัวข้อของเรานะคะ มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวครูทวนให้ ลักษณะพื้นที่ตั้งของเราสรุปมี หนึ่ง คือลุ่มแม่น้ำน่านนะคะ สอง คือที่ราบระหว่างภูเขา สาม คือเขตภูเขาสูงและที่สูงนะคะ อ่ะ เขียนเลย เขียนไว้ก่อนเนาะ สรุปนะคะ มี มี สรุปเนาะเป็นลุ่มแม่น้ำน่านนะคะ อ่ะ ที่ราบระหว่างภูเขาข้อสองเนาะ ข้อสามคือเป็นภูเขาสูงค่ะ เป็นภูเขาและที่สูง อ่ะ นี่ก็คือลักษณะพื้นที่และลักษณะทางภูมิประเทศนะคะ อ่ะ เรื่องภูมิประเทศนะ ผ่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันเลย ตอนนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของแม่น้ำนะคะ แม่น้ำเนี่ยที่ครูบอกเนาะเปรียบเสมือนเป็นเส้นโลหิตใหญ่ของจังหวัดเลยนะคะ โดยมีแม่น้ำน่านนะคะ ที่มีต้นกำเนิดมาจากอำเภอจริมจังหวัดน่านนะคะ ไหลผ่านมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ท่าปา อำเภอเมือง ตรอนนะคะ แล้วก็พิชัยตามลำดับ เพื่อที่จะไหลสู่จังหวัดพิษณุโลกอีกทีหนึ่งนะคะ ไหลมาจากน่านส่งต่อให้พิษณุโลกนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรเลยเนาะ อ่ะ ต่อมาแม่น้ำที่สำคัญอีกแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก็คือแม่น้ำปาดนะคะ แม่น้ำปาดเนี่ยจะอยู่ที่ภูดู่นะคะ อำเภอม่วงเจ็ดต้น ต้นน้ำมาจากบ้านโคกนะคะ ไหลผ่านฟากท่าน้ำปาดนะคะ เพื่อลงสู่แม่น้ำที่บ้านปากปาดแสนต่ออำเภอปาดนะคะ อ่ะ ซึ่งถ้าได้ยินถึงแม่น้ำปาดเนี่ย สิ่งที่ขึ้นชื่อและมีชื่อเสียงของแม่น้ำปาดเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เรื่องของแม่น้ำสองสี เดี๋ยวครูพาวพามาดูนะคะ นี่เลยแม่น้ำสองสีที่จังหวัดอุตรดิตถ์เราถือว่าเป็นขึ้นชื่อมากเลยนะคะ เมื่อกี้ครูสอนแม่น้ำน่านไปแล้ว แม่น้ำปาดไปแล้วใช่ไหม นักเรียนดูตรงนี้นะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากน้ำค่ะ ที่ปล่อยมาจากเขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนสิริกิติ์อยู่อำเภอท่าปาใช่ไหม อ่า ตามแม่น้ำน่านมา และมาบรรจบกับแม่น้ำปาดค่ะ ที่มีฝนตกบริเวณทางตอนเหนือ แล้วทำให้ลำน้ำห้วยเนี่ยไหลรวมกันเป็นน้ำปาดนะคะ ซึ่งการไหลมาเนี่ย หลังจากที่เกิดฝนตกเนาะ แม่น้ำมันก็จะเกิดสีใช่ไหมคะ จึงทำให้เป็นสองสีได้อย่างชัดเลย คือแม่น้ำของเขื่อนและแม่น้ำที่จากลำห้วยของชาวบ้านตามหุบเขาเนี่ย ก็มีสองสีนะคะ ซึ่งจะเกิดได้ปีละหนึ่งครั้ง ก็น่าจะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ อ่ะ ครูก็มีภาพมาให้ดูด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเด็กๆเคยเห็นด้วยตาของตัวเองหรือเปล่านะคะ จะอยู่ที่เขื่อนสิริกิติ์เลยนะคะ นักเรียนสามารถมีจุดชมวิวนะคะ ที่เขื่อนสิริกิติ์เนาะ ก็ไปดูได้ มันจะมีสะพานตรงนี้อยู่อะค่ะ หลายคนเคยไปดูที่สะพานนี้เนาะ แล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำตรงนี้นะคะ ทำให้เราเห็นสีของแม่น้ำได้ชัดเจนนะคะ ครูพาวเคยไปดูอยู่ประมาณไม่กี่ครั้งเองนะ เนาะ แม่น้ำมันก็จะรวมกันแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ หัวข้อที่สามของแม่น้ำนะคะ ก็คือคลองตอนค่ะ คลองตอนเนี่ยต้นกำเนิดจากภูเมียงนะคะ อำเภอน้ำไผ่ เออครูอ่านออกเสียงผิดสิเนาะ เมี่ยงนะคะ ภูเมี่ยง อำ ตำบลน้ำไผ่ อำเภอน้ำปาดนะคะ ที่ไหลผ่านอำเภอน้ำปาดนะคะ ทองแสนขัน แล้วก็ตรอน บริเวณตอนเนี่ยก็คือบ้านแก่งนะคะ บริเวณบ้านแก่ง เป็นคลองที่ยาวที่สุดของจังหวัดเลยนะคะ นอกจากนี้ครูไปเจอข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าตรงนี้เขามีอ่างเก็บน้ำด้วยนะ นะคะ อ่างเก็บน้ำเขื่อนคลองตอนนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ โอ้ อันนี้ความรู้ใหม่เลยนะ นะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะ มีรูปภาพให้ดูนี่นะคะ อ่างเก็บน้ำคลองตอน นะคะ เดี๋ยวครูพาวจะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นลักษณะของแม่น้ำที่มาบรรจบกันในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าข้างบนเนี่ยเป็นการไหลมาของแม่น้ำน่านจริงไหม แม่น้ำน่านมาจากไหนนะ นี่นะคะ เป็นแม่น้ำน่านนะคะ ไหลมา แต่ตรงนี้อันนี้คือจุดที่หนึ่งเนาะ แม่น้ำน่านไหลมากับน้ำปาดมาอยู่ตรงที่เขื่อนสิริกิติ์ ตรงนี้มีแม่น้ำสองสายนะคะ อันนี้มาจากน่าน อันนี้มาจากน้ำปาดนะคะ แม่น้ำปาด นะคะ แล้วก็สองสายตรงเนี้ย สองสายแม่น้ำสองสายชนกันเนี่ย ก็เป็นแม่น้ำสองสีเมื่อกี้ที่ครูบอกอยู่บริเวณนี้เลย ส่วนคลองตอนนะคะ ได้ยินที่ครูบอกไหมก็มาจากไหนบ้างนะ มาจากตรอน พิชัย ทองแสนขันนะคะ เส้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าบริเวณนี้นะคะ เป็นแม่น้ำคลองตอนนะคะ เออ มันก็ไม่ยากนะ มันเลยทำให้เรามองแม่น้ำออกเนาะ ว่า เอ้ย เพิ่งรู้เนี่ยว่าอุตรดิตถ์ไม่ใช่มีแค่แม่น้ำน่านนะ ยังมีแม่น้ำปาด แล้วก็แม่น้ำคลองตอนที่สำคัญด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมาเรื่องต่อมานะคะ ก็คือเรื่องของโครงสร้างทางธรณีวิทยา อุตรดิตถ์ของเรานะคะ ก็มีชั้นหินที่ประกอบไปด้วยหลายชั้นเลยนะคะ มีชั้นหินแปร ชั้นหินแปร หินอัคนีนะคะ โดยหินที่พบมากก็คือเป็นหินทรายและหินดินดานที่เจอในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ หินดินดานก็จะพบได้ที่อำเภอลับแลแล้วก็อำเภอเมืองเนาะ ส่วนหินทรายเนี่ยก็จะเจอได้ที่อำเภอน้ำปาด บ้านโคกและทองแสนขันนะคะ นี่นะคะก็คือลักษณะ เอ้ย ลักษณะบอกว่าขอโทษ <laughs> ลักษณะนะคะของหินทรายที่เจอนะคะ บริเวณน้ำปาดเนาะ ถ้าใครเคยขึ้นไปที่ อุทยานลำน้ำน่านหรือผ่านอำเภอ อำเภอน้ำปาด นักเรียนจะเห็นบริเวณข้างทางเป็นลักษณะประมาณเนี้ย นะคะ อย่างได้ชัดเลย เห็นชัดเจนเลย นะคะ อ่ะ บริเวณลุ่มแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นตะกอนนะ แต่ของเราเนี่ยมันยังไม่แข็งตัวนะคะนักเรียน เนาะ เนื่องจากมันเป็นแค่ทางผ่านของแม่น้ำน่านนะคะ ตะกอนอะไรต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะไปรวมอยู่ที่ เอ่อ แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ อันนี้เป็นสีของดินนะคะที่ครู เอามาจากงานวิจัยเนาะ ซึ่งสีนี้มันไม่ได้เป็นสีจริงๆนะนักเรียน คือเขาจำลองขึ้นมานะคะ สีที่เขาจำลองขึ้นมา ที่ราบลุ่มนะคะ อย่างที่บอกเนาะ เมืองพิชัยตรอนนะคะ เห็นไหม ถ้าสีเขียวเข้มอย่างนี้ก็จะเป็นเขตลาดชัน ก็แสดงว่ามีลักษณะของภูเขา แต่ส่วนสีส้มเนี่ยก็จะเป็นแห้งแล้ง ส่วนใหญ่ไม่ค่อยพบเนาะในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ยังไม่ได้พบมาก ต่อมานะคะ เรื่องภูมิอากาศของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ภูมิอากาศของจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ย ครูขอเริ่มที่เรื่องของอุณหภูมิก่อนเลย อุณหภูมินะคะ ที่ครูแคปหน้าจอมานะคะ อันนี้ครูเอามาจาก เอ่อ เพจอุตรดิตถ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มีการนำเสนอข่าวนะคะ เอามาจาก เอ่อ ข่าว การพยากรณ์อากาศอีกทีหนึ่งนะคะ อุตรดิตถ์เคยมีสถิตินะคะ ในการ เอ่อ ทำลายไว้ก็คืออุณหภูมิสูงที่สุดคือ สี่สิบสี่จุดห้า องศา นะคะ คือถือว่า บางคนก็ชอบแซวว่าอุตรดิตถ์เนี่ยอะไรนะ มีอยู่สามฤดูร้อน ร้อนมาก ร้อนฉอหอเลยใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูขอปูพื้นความรู้เรื่องของลมมรสุมที่พัดเข้ามาดีกว่านะคะ ในแต่ละปีเนี่ยประเทศไทยนะคะ เอานี้เอาภาพรวมของประเทศก่อนนะคะ จะประกอบไปด้วยสองลมมรสุมค่ะ เราเรียกว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ออกเฉียงเหนือเนี่ย จะพัดพาความหนาวเย็นมาจากจีนนะคะ ทำให้เกิดฤดู หนาวค่ะ แต่ถ้าทางใต้นะคะ จะพัดพายุนะคะ มาจากตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย ก็จะเป็นฤดูร้อนได้นะคะ เพราะฉะนั้นฤดูนะคะ จึงมีส่วนสำคัญ นะคะ จากที่เกิดจากลมมรสุมเนาะ นี่เลย นอกจากนี้นะคะ ในช่วงฤดูร้อนเนี่ย ถัดมามันจะเป็นฤดูฝนใช่ไหมคะ ก็จะพาพายุหมุนเขตร้อนต่างๆมาอีกนะคะ พายุหมุนเขตร้อนเนี่ย ก็จะนำมาซึ่งฝนนะคะ เพราะฉะนั้นจึงทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีสามฤดูนะคะ ตอนนี้เรากลับมาดูที่จังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ย โดยถ้าแบบอากาศปกติเลยนะ เราจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด จุดเก้า องศาเซลเซียสนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็น ถือว่าอากาศเย็นสบายเนาะ เขาบอกว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะคะ จึงทำให้เรามีอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะคะ ในเดือนเมษาเนี่ยในหน้าร้อนปกติอุตรดิตถ์เนี่ยจะร้อนกว่าที่อื่น ไม่รู้สิ ไม่ถึงกับร้อนสูงสุดระดับประเทศ แต่ก็เคยติดติดสถิติมาแล้วนะคะ ติดอันดับมาแล้วเนาะ นะคะ แต่เดือนธันวาเนี่ย ก็เหมือนฤดูหนาวในจังหวัดอื่นๆเลย ก็คือจะอุณหภูมิต่ำกว่านะคะ แค่นั้นเองเนาะ เมษาก็จะร้อนที่สุด ธันวาก็จะหนาวที่สุด แต่เขาบอกว่าเหมือนว่าบ้านเราตอนนี้จะหมดหนาวแล้ว ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ ต่อมานะคะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของลม เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เป็นฤดูใช่ไหม อันนี้เป็นเรื่องของลมนะคะ ลมอย่างที่ครูบอกอธิบายไปตอนต้นในเรื่องของระดับประเทศไทยเลยนะ ก็คือออกเฉียงใต้พาฤดูฝนนะคะ มาให้เรานะคะ ออกเฉียงเหนือทำให้เราเกิดฤดูหนาวนะคะ ส่วนช่วงที่ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย มันจะทำให้มีอากาศแปรปรวน แล้วก็สามารถเกิดพายุได้ในช่วงนี้เนาะ สังเกตง่ายๆอะนะคะ ช่วงระหว่างเดือน อืม ประมาณเมษาพฤษภาอะไรช่วงเนี้ย เดี๋ยวฝนฟ้าพายุคะนอง ทั้งๆที่เป็นหน้าร้อนแต่ฝนตกรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้เนี่ยช่วงนี้มีอากาศแปรปรวนนิดนึง อาจจะมีพายุเข้าหลายๆลูกนะคะ ร้อนบางที่แล้งก็แล้งมากนะคะ แล้วก็บางที่ตกก็จนน้ำท่วมก็เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีช่วงพายุ depression บ่อยๆ ก็จะทำให้ฝนตกติดต่อกันได้หลายวันนะคะ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้เลยเนาะ มีเรื่อง ฤดูเรื่องลมไปแล้ว เรื่องที่สามนะคะ เป็นเรื่องปริมาณฝน นะคะ ฝนอุตรดิตถ์เนี่ยครูถือว่าเป็นภาคที่ เอ่อ เป็นจังหวัดที่มีฝนตกได้ค่อนข้างดีนะคะ มีเฉลี่ยดังนี้เนาะ ปริมาณน้ำฝนนะคะ ก็จะ สูงกว่าปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ยของภาคเหนือเลย ก็คือตกดีนั่นเองนะคะ โดยเดือนสิงหากันยานะคะ จะมีน้ำฝนเยอะกว่าเดือนอื่นๆเลย เป็นช่วงร่องมรสุมด้วยนะคะ แถมยังมี depression ผ่านอีกนะคะ เกิดอิทธิพล บวกกับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ครูบอกว่ามันจะพาฝนมาให้ด้วยนะคะ บวกกับพายุ depression บวกกับช่วงเดือนที่เป็นหน้าฝนตรงนี้นะคะ ครูขีดให้ชัดเจนเลยเนาะ ตรงนี้นะ นี่ นี่ สาม เขาเรียกว่าฝนยกกำลังสามเลยนะคะ จึงทำให้เดือนสิงหากันยาเนี่ย หรือช่วงฤดูฝนอุตรดิตถ์จะมีฝนที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ ตอนนี้ครูหยิบรูปภาพของ เอ่อ แถบสีปริมาณความเข้มของฝนมาให้ค่ะ อันนี้เราจะสามารถใช้ประโยชน์ได้จากการที่เราไปดูภาพจากดาวเทียม หรือว่าเคยดูช่องเจ็ดไหมที่เขามีกรมอุตุนิยมวิทยาที่เขา เอ่อ ที่เขามีการพยากรณ์อากาศนะคะ ครูจำชื่อเขาไม่ได้เขาชื่ออะไร ที่เขาชอบแต่งตัวแปลกๆ แล้วก็แต่งเป็นคุณยายบ้าง แต่งตัวเป็นนักดับเพลิงหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่เพื่อตามตามเทรนด์ตามกระแสแล้วเขาก็จะโยงเข้าสู่การอธิบายเออพยากรณ์อากาศเนาะ ก็สีตรงนี้นักเรียนก็สามารถเอาไปดูได้ว่ามันสีเนี่ยมันเหมาะมันคือสภาพฝนยังไงบ้าง ถ้าสีไล่มาจนถึงตรงนี้เลยนะคะไม่มีฝนเป็นหมอกบางๆนะคะ เดี๋ยวจะมีรูปตัวอย่างให้ดูเนาะ ถ้าออกมาทางสีเหลืองๆหน่อยแสดงว่าฝนตกน้อย สีส้มปานกลางนะ สีแดงค่อนมาทางหนักมากนะคะ แต่ถ้าสีชมพูเนี่ยอาจจะเกิดหนักพายุเข้ารุนแรงหรือลูกเห็บตกได้นะคะ นี้นะคะเป็นตัวอย่างเนาะ เฉดสีที่แสดงอ่าความเข้มของฝนนะคะ สังเกตได้ว่าสีมันจะไล่มาจากเฉดน้ำเงินเนาะ ถ้าเฉดน้ำเงินหรือสีฟ้าแปลว่าไม่มีฝนตกนะคะ มันที่ส่วนใหญ่ข่าวเขาเอามาใช้กันนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวเป็นต้นมา สีเขียวคือฝนตกบางๆนะคะ ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนถึงสีแดง คือเป็นบริเวณที่ฝนตกหนักนะคะ เวลาที่นักเรียนเจอภาพแผนที่ของความเข้มของฝนเนี่ย นักเรียนจะได้ดูออกดูเป็นนะคะ ว่าบริเวณไหนเนี่ยฝนจะตกมากนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะจบไว้ที่อ่าปริมาณน้ำฝนก็คือภูมิอากาศของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ สรุปว่าวันนี้คุณครูพาวเนี่ยสอนไปทั้งหมดมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีเรื่องของอ่าที่ตั้งนะคะ มีเรื่องของที่ตั้ง แผนที่ติดต่อเขตปกครองเก้าอำเภอนะคะ แล้วก็สอนเรื่องของสภาพที่ตั้งที่สรุปได้สามข้อเป็นลุ่มแม่น้ำน่านเนาะ เป็นที่ราบลอนลาดนะคะ แล้วก็เป็นภูเขาสูง สามเรื่องแล้วนะคะ เรื่องที่สี่เป็นเรื่องของแม่น้ำลูก แม่น้ำมีสามสายนะคะ ที่เป็นสายสำคัญก็มีแม่น้ำน่าน แม่น้ำปาด แม่น้ำคลองตอนนะคะ แล้วก็มีเสริมความเล็กเล็กๆน้อยๆคือเรื่องของแม่น้ำสองสีนะคะ ต่อมาโครงสร้างวิทยาเนาะว่าอุตรดิตถ์ของเราเนี่ยเป็นมีชั้นหินหรือดินอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เรื่องที่สี่โอขออภัยสิ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ คือเรื่องของลักษณะภูมิอากาศนะคะ ก็คือมีอุณหภูมิเรื่องหรือว่าฤดูกาลนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของลม เรื่องของปริมาณน้ำฝน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีการเรียนการสอนเท่านี้ ส่วนแบบฝึกหัดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันอีกทีในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ